อ่ะสามสี่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านล่างต่อเลยค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ สำหรับโซนด้านล่างของเรานะคะ วันนี้จะเปิดเป็นวันแรกค่ะ จะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางสำหรับวีลแชร์นั่นเองค่ะ ท่านที่นั่งวีลแชร์มาไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีชั้นล่างไว้รองรับค่ะ หนึ่งคนแรกที่เราเจอเจอกันเลยค่ะ กับวินกู
มาแล้ววี
มาแล้วเว้ย วินกูมาแล้วเว้ย ตอนนี้นะคะเป็นห้องแอร์นะคะป๊อปจังป๊อปจังตอนนี้ค่ะเป็นหัวเรือใหญ่ของชั้นล่าง
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่ค่ะมาดูป๊อปจัง ป๊อปจังมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการลงมาดูโซนข้างล่างคะ
ได้ยากได้ยาก
ค่ะเดี๋ยวเราจะมองให้ให้มองดูบรรยากาศด้านล่างนะคะที่เห็นวิว จะสวยไปอีกแบบหนึ่งลองแพนดูด้านนี้นะคะ สำหรับโซนโต๊ะข้างล่างนะคะเราจะจัดติดกับการ์เด้นค่ะเพื่อให้มองเห็นวิวแล้วก็รู้สึกว่านะคะมีอารมณ์ในการทานอาหารแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูบาร์ข้างในค่ะ ตรงนี้คือแคชเชียร์แล้วก็บาร์ด้านในของชั้นล่างนะคะสำหรับร้านอาหารภูภิรมย์ค่ะน้องน้ำอ้อย นั่นคือฮันนี่กันนั่นเองพี่จุ๊บก่อน ต่อมานะคะบาร์ของเราค่ะจะโชว์ไปด้วย why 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 ทำไมทำไมทำไม นอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีห้องอาหารที่ติดไปด้วยห้องแอร์แต่ตอนนี้เราขนโต๊ะขึ้นไปชั้นบนหมดแล้วจะเหลือแค่นี้ค่ะ
เราขนโต๊ะ ยกไม่ได้เหรอ ขนทำไม
ป๊อปจ้า เราทะเลาะนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ด้านนี้จะมองเห็นนะคะมาด้านนี้ดีกว่าค่ะ ด้านนี้จะมองเห็นนะคะ เป็นทิวเขาด้านหลัง ซึ่งแซมไปด้วยต้นไม้และบรรยากาศของไอหมอกลมหนาวพัดโชยเบาๆรู้สึกพลิ้วไหว อาจจะดูเหงานิดนึงค่ะ แต่ด้านนี้นะคะทุ่งที่อยู่ตรงนั้นอาจจะกลายเป็นทุ่งดอกดาวกระจายที่เราเคยเห็นกันมาแต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะอุ้ยก่อนที่เราจะมาเจอวิวต่อไปเรามาเจอด้านนี้ก่อนค่ะ สองหนุ่มนะคะสำหรับภูภิรมย์ตัวนี้ค่ะพี่อาร์ตและพี่ออดนั่นเองถ้าไม่มีสองคนนี้นะคะโลกสดใสแน่นอนค่ะอุ้ยไม่ใช่ พี่อาร์ตพี่อาร์ต นี่
ห้ามถ่ายนะครับผมขออนุญาตขอความเป็นส่วนตัวครับ
หลังจากที่เราพบกับสองคนนี้ไปแล้วเรามาดูวิวด้านนี้กันต่อดีกว่าค่ะ
ขอความเป็นส่วนตัวนะครับ
เห็นไหมคะว่าด้านนี้จะมองเห็นเป็นริ้วของดอกไม้ขึ้นไป โอกาสด้านหน้าของเรานะคะอาจจะมีแบบว่าโต๊ะอยู่ด้านนอกอยู่ในสวนบรรยากาศดีๆเช้าๆเราก็จะมาจิบน้ำชา และน้ำผลไม้ของภูภิรมย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเหล่าสาวๆสำหรับห้องชั้นหนึ่งนั่นเอง น้องหลิวค่ะไปแล้ว วิวี สลาเฮโย คนนี้ค่ะอีกหนึ่งคนนะคะที่ช่วยดูแลนั่นเองนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็พาทุกท่านนะคะทัวร์แล้วก็ชมทั่วชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมค่ะท่านไหนที่อยากจะตัดสินใจมาทานอาหารที่นี่ค่ะมีให้เลือกถึงสองโซนด้วยกัน
ไปเอ๊ะ ดูนี่ครับเจ็บปืนอย่างไว้เตียวไก่เปื้อนหมด รอบเตียวเดินก่ะ เอ็งดูคนที่การหน่อย
และที่สำคัญนะคะบรรยากาศของเราเนี่ยรับรองว่าอันดับหนึ่งในจังหวัดเชียงรายแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นี่ค่ะลาไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบาย
อ่ะโอ้สปอนเซอร์กินอีกตามนั้น